เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านนะ เราก็ทำความดีกันตลอดต่อเนื่อง เพราะว่าบุญที่ เราได้ทำในแต่ละวัน ก็ได้เป็นเสบียงบุญติดตัวเราไป เราทำมากเข้ามากเข้าบุญกุศลนี้ก็ ก็จะกันตัว เข้มข้นยิ่งยิ่งขึ้นนะ แล้วถ้าเราทำถูกหลักวิชาถูกหลักวิชาก็คือ ถูก ขั้นตอนถูก ถูกหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ผิดหลัก ไม่ไม่ผิด ศีลไม่ผิดธรรม ทำแล้วก็ไม่เดือดร้อนตนไม่เดือดร้อนผู้อื่น แล้วก็ทำไปตามลำดับที่ พระพุทธองค์ได้แนะนำสั่งสอนไว้นี่ก็ถือว่าถูกหลักวิชา แล้วก็สองก็คือ ทำอย่าง เอาชีวิตเป็นเดิมพัน อย่างที่สามก็คือ ทำตลอดต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอนะ ทำไม่หยุด ถ้าได้สามอย่างนี้เราก็จะได้บุญพิเศษ บุญที่มีคุณภาพพิเศษที่เรียกว่าบารมีนะ ก็สามอย่างนี้แหละ ตอนนี้เราทำถูกหลักวิชาแล้ว ก็คือการที่เราได้มา สั่งสมบุญกุศลนี่แหละ อย่างการปล่อยสัตว์ปล่อยปลานี้เป็นต้น สองก็คือ เราทำสม่ำเสมอ เราก็มา เรื่อยๆเลยนะอาจจะมีบ้างที่มีภารกิจแต่ก็หลายๆท่านก็มากันตลอดต่อเนื่องนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างนี้ก็ต้องแล้วแต่แต่ละท่าน นะว่าเรา จะมีความตั้งใจในการที่จะสั่งสมบุญนั้นมากน้อยในระดับไหน